นิยายรักเรื่อง เพลิงรักอสูรแต่งโดยตา Anutta ตอนที่3ขอโทษนะคะพี่กานดา ที่หวานออกมาเฉยๆ ทำให้พี่ต้องทำงานเหนื่อยคนเดียว ทั้งที่วันนี้เป็นเวรที่เราต้องอยู่คู่กันแท้ๆ หวานใจทำสีหน้าเศร้าสร้อย ไม่เป็นไร แต่พี่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น คุณทอมก็อยู่ในห้องนั้นด้วยไม่ใช่หรอ กานดาขมวดคิ้วอย่างสงสัย หรือว่าหวานถูกคอมเพลน มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เปล่าค่ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ บอกพี่ได้ไหม กานดาพูดถามตรงๆ ซึ่งเป็นนิสัยของรุ่นพี่สาว สาวน้อยหวานใจจึงถอนหายใจออกมายาวๆ ไม่ได้มีปัญหากับคุณทอมหรอกค่ะ มีกับแขก VIP ของพี่เขาต่างหาก ที่ทำให้หวานต้องลาออก ฮะ คุณเพลิงน่ะเหรอ ทำไมล่ะ ก็หวานตบหน้าเขานะสิคะ สาวน้อยตอบอ้อมแอม ตายจริง นั่นคุณเพลิง อัคคีเวอร์เนอร์เชียวนะ หวาน กานดาตกใจจนต้องยกมือทาบอก ก็ใช่สิคะ ก็เขาดูถูกหวานนี่ เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้กานดาฟัง รวมทั้งอีกเรื่อง เมื่อเธอได้รู้ชื่อนามสกุลจริงๆของเขา เธอถึงจำรายละเอียดได้คร่าวๆ ว่าเขาที่เคยมีคดีทำร้ายร่างกายบิดาของเธอ กานดาฟังแล้วให้ครึ่งโกรธ และแทบไม่อยากเชื่อแต่รู้ว่าผู้หญิงอย่างหวานใจก็มีศักดิ์ศรีมากพอ ซึ่งถ้าเป็นสาวน้อยที่ถูกดูถูก ถ้าเป็นเธอที่ถูกดูถูกเหมือนที่หวานใจโดน เธอก็คงตัดสินใจทำเช่นเดียวกัน กานดาจึงได้แต่นึกสงสารหวานใจ แต่ในเมื่อเธอก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว จึงจำใจต้องปล่อยให้เรื่องมันเลยตามเลย พอได้เวลาเลิกงาน <coughs> กานดาจึงมาส่งเธอที่บ้านหลังจากนั้น หลังจากที่รอให้เลิกงานพร้อมกัน หวานใจจึงได้แต่ยืนมองบ้านของเธอด้วยอารมณ์อันห่อเหี่ยวเศร้าสร้อย เพราะอีกแค่เดือนเดียวบ้านของเธอก็จะถูกยึด และคงถูกขายทอดตลาด เธอเองก็กำลังจะย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ หลังที่เธออยู่มาตั้งแต่อ้อนแต่ออก บ้านที่เป็นเหมือนวิมานชิมพลีของเธอ บ้านที่แม่ของเธอรักมากที่สุด เพราะท่านกับบิดาช่วยกันออกแบบ และสร้างมันให้เป็นเรือนหอของพวกตน แม้บ้านหลังนี้จะดูเล็กกระทัดรัด แต่ก็ออกแบบมาให้มีพื้นที่ใช้สอยอย่างคุ้มค่า และงดงามลงตัว แต่อยู่ต่อมาไม่นานความสุขก็ค่อยๆหายไป บิดาของหวานใจกลายเป็นคนซึมเศร้า ท่านดื่มเหล้าอย่างหนักจากชายผู้มีหน้าที่การงาน เป็นถึงระดับผู้จัดการ ระดับสูงของบริษัทชื่อดัง ซึ่งมีรายได้ต่อเดือนหลักล้าน จากทั้งการงานที่ทำอยู่และจากรีสอร์ทที่เดิม ซึ่งคุณย่าของหวานใจเคยมีอยู่ พ่อของเธอ ติดเหล้าและการพนัน พ่อของเธอจึงขายรีสอร์ททิ้ง บิดาของเธอถูกพักงาน ซึ่งเธอไม่รู้เหตุผลหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไป เมื่อทั้งเหล้าและการพนันมาทำให้ชีวิตของทั้งท่านและหวานใจพังทลายลง โชคดีที่เธอไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ต่อโชคชะตา ช่วงวัยรุ่น เธอจึงทำงานไปและเรียนไป บวกกับมารดาของเธอสอนให้เธอรู้จักช่วยเหลือตัวเองมาตั้งแต่ยังเล็ก สิ่งที่คนเขาว่าว่าเธอเป็นลูกคุณหนูตกยาก จึงไม่ใช่เรื่องผิด เพียงแต่เธอก็ไม่ใช่พวกประเภทเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ตอนนี้เธอแค่รู้ว่าพ่อเอาบ้านไปจำนองกับเสี่ยคนหนึ่ง เธอมีเงินส่วนหนึ่งแล้ว แต่ยังหาไม่ได้อีกหนึ่งส่วน และต้องออกจากที่ทำงานเพราะผู้ชายใจร้ายที่มาพรากจูบแรกไปจากเธอ ซ้ำร้ายเขายังเป็นผู้ต้องสงสัยว่าส่งคนมาทำร้ายบิดาของเธอจนท่านบาดเจ็บเจียนตาย หวานใจหยุดยืนมองรูปของครอบครัว รอยยิ้มที่มีทั้งความสุขของทุกคนในบ้าน ซึ่งตอนนี้รอยยิ้มนั้นคงเหลือแค่รูปภาพ และมีเธอเพียงคนเดียวในบ้านหลังใหญ่โตคนนี้ เพียงคนเดียวแล้ว หวานใจรู้สึกอ้างว้าง ขอบตาของเธอเริ่มร้อนผะผ่าว จมูก เริ่มฟุดฟิดอย่างเหนื่อยอ่อน เมื่อเธอ ถอดถอนใจ ปล่อยให้น้ำตาหยดลงอาบแก้ม แล้วเช็ดมันออกอย่างลวกๆ ไม่มีแรงให้สู้ต่อ ก็ยังต้องสู้ต่อไป แม้จะเหนื่อยแทบขาดใจ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่รักคืนมา นายเพิง คนใจร้าย ทำร้ายพ่อของฉันยังไม่พอ ยังขโมยจูบแรกของฉันไป บ้าเอ้ย นายนี่มันบ้าสุดๆ ซ้ำร้าย ยังมาดูถูกเหยียดหยามกันอีก ช่างเป็นผู้ชายที่ร้ายกาจที่สุด หญิงสาวนึกแช่งชักหักกระดูกคนใจร้ายหน้าหล่อ ในตาสีน้ำเงินเข้มคนนั้นที่ทำให้เธอต้องตกงานในวันนี้ เธอสูดจมูก ขดตัวอยู่บนเตียงนุ่มๆ ที่เธอจะมีโอกาสได้นอน อีกเพียงไม่กี่คืนอย่างเจ็บปวด ต่อไปนี้เธอต้องลำบากอีกมาก และเธอต้องทำตัวให้ชินกับความลำบาก อวดดี อวดดีที่สุด ผู้หญิงบ้าอะไร เพลิง กวาดข้าวของลงจากโต๊ะของเขาทิ้งอย่างหัวเสีย มือแข็งแรง ยกขึ้นแตะแก้มของเขาที่ยังมีรอยนิ้วเล็กๆแดงเป็นปื้น ก็ยิ่งให้เดือดดาล เกรก เข้ามาหาฉันสิ เขาเรียกคนสนิทอย่างหัวเสีย ครับ คุณเพลิง เกรกรีบเข้ามาในห้องทำงานของเจ้านายหนุ่มสุดหล่อ ฉันอยากรู้ทุกอย่างของผู้หญิงที่ชื่อหวานใจนั่น อย่างละเอียด และต้องเร็วที่สุด ครับ เกรกออกไปทำหน้าที่ของเขาแล้ว แต่ เพลิง อัคคีเวอร์เนอร์ ยังคงขุ่นข้องอยู่ในใจ พลางคิดถึงดวงตากลมโตใสๆสีน้ำตาลอ่อนๆ ของสาวน้อยหวานใจ ผู้หญิงที่กล้าตบหน้าเขาอย่างที่ไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้าทำกับเขามาก่อน เธอจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เธอทำ เพลิง ขบกรามคำรามในลำคออย่างหมายมาด จนตรอกขนาดนี้ เธอยังจะอวดดีอีกนะหวานใจ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน เขาทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ เก้าอี้หนังราคาแพง พิงพนักและเริ่มแผนต้อนลูกไก่ให้จนตรอกจนต้องวิ่งเข้ามาในกำมือของเขาโดยที่เขาไม่ต้องออกแรง ก่อนจะยิ้มออกมาเหมือนเทพบุตรจอมเจ้าเล่ห์ วันต่อมาเขาก็บอกกับคนสนิทว่าเขาจะไม่เข้าบริษัท ฉันแค่อยากออกไปหาเรื่องสนุกสนุกทำสักหน่อย พวกนายไม่ต้องตามไปหรอก สองคนสนิทต่างมองหน้ากันงงๆ ก่อนจะมองหน้าเจ้านายหนุ่มที่อยู่ๆก็ขับรถสปอร์ตสุดหรูออกไปทั้งที่ยังไม่7 โมงเช้าและแปลกใจมากที่เจ้านายหนุ่มของเขา ไม่ออกกำลังกายยามเช้าหรือแม้แต่ดื่มกาแฟที่เจ้าตัวเคยชอบทำเป็นกิจวัตร หนุ่มรูปงามขับรถออกมาด้วยอารมณ์ที่แจ่มใสขึ้นมากกว่าค่ำคืนที่ผ่านมา ชายหนุ่มขับรถตรงไปยังบ้านที่เขาเพิ่งจะได้ข้อมูลมา เขามองบ้านหลังไม่ใหญ่โตมากแต่ดูอบอุ่นด้วยใจอันเริงร่า วันนี้เขาจะดูน้ำหน้าแม่คุณหนูตกยากเสียหน่อย ว่าหลังจากที่เธอตกงานแล้วจะทำหน้าอย่างไรเมื่อเห็นเขา ปีน หวานใจสะดุ้งนิดๆที่ได้ยินเสียงแตรรถตอนที่เธอออกมาเก็บกวาดบ้าน ยามเช้าอย่างที่เธอชอบทำเพราะไม่มีใครดูแลบ้านนอกจากตัวของเธอเอง และเนื่องจากวันนี้เธอไม่มีงานอะไรให้ทำ สาวน้อยหน้าหวานนิ้วหน้างงๆที่เห็นรถยนต์คันหรู อดกลัวไม่ได้เพราะกลัวจะเป็นเจ้าหนี้ของบิดารายใดรายหนึ่งและเธอก็อยู่บ้านเพียงคนเดียวซะด้วยสิ จึงอดจะผวาไม่ได้ และเมื่อรูปหล่อเปิดประทุนเฟอร์รารี่สีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำ เธอจึงถึงกับอ้าปากค้าง เมื่อเห็นว่า ใคร อิงหมอนี่หวานใจเม้มปากขมวดคิ้ว แม้จะเคยชื่นชมความหล่อเหลาปานเทพบุตรของเขาแต่เธอก็ยังอดรู้สึกขัดใจที่เจอเขาไม่ได้ คิดว่าเธอจะประทับใจกับรูปโฉมและสิ่งสวยหรูที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเขาก็ขอโทษทีเถอะ เพราะเธอไม่ใช่คนที่จะชื่นชมบูชา วัตถุหรูหราราคาแพง เธอกอดอก ไม่อยากต้อนรับแม้เขาจะลงจากรถด้วยท่าทางมาดเท่ชนิดที่ว่าทำให้สาวๆ ทำตาปลอยใฝ่ฝัน แต่ทว่าเธอไม่หลงกลเขาหรอก สวัสดี หวานใจ เธอพ่นลมหายใจออกจากจมูก ฝรั่งบ้า คนบ้าอะไรพูดไทยชัดเป๊ะ เธอจ้องเขา ปากเม้มแน่นไม่ยอมตอบ เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ หวานใจ เทพบุตรสุดหล่อทำเสียงเรียบแต่ในตาออกจะขู่เธอไกลๆ มาทำไม เธอถามเขาอย่างถือดี ฉันหิวข้าว เธอนิ่วหน้ากัดริมฝีปากยังไม่เข้าใจ แล้วมาบอกฉันทำไมยะ ก็เพราะฉันเป็นแขกนะสิ เปิดประตู ฉันแค่มีเรื่องจะตกลงกับเธอ ตาคมเข้ม จ้องมองเธอ พลางยิ้มมุมปาก เมื่อเห็นรั้วไม่ได้ล็อก เขาจึงวิสาสะเดินเข้าไปเสียเลย และคว้าข้อมือของเธอเข้าบ้าน โดยไม่รอให้หญิงสาวปฏิเสธเขาสักนิด ทั้งที่เธอต่างหากที่เป็นเจ้าของบ้านไม่ใช่เขา และเธอก็เตรียมจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่เขากลับดันเธอเข้าบ้านเสียก่อนอย่างรู้ทัน อย่าคิดจะทำอะไรโง่ๆ แล้วก็อย่าให้ทำให้ฉันเสียเวลา แค่ข้าวสักมื้อเธอจะเลี้ยงฉันไม่ได้หรือไง หน่อย ฟังเขาพูดเข้าสิ ทำอย่างกับเธอเป็นคนผิดอย่างนั้นแหละ เขาหรี่ตามองเธออย่างกวนประสาท และเธอก็ได้แต่เงยหน้ามองเขาเพราะความสูงที่ต่างกันราวๆ8 นิ้ว ที่สุดเธอก็จำใจเดินเข้าครัว ไปค้นดูอาหารสดๆในตู้เย็น มีหมูสับ กระเทียม พริก ไข่ อ้อ หลังบ้านมีต้นกะเพรากับต้นพริกที่ปลูกไว้สัก 2-3 ต้น ขณะที่ตาโตๆมองไปกลางบ้าน เขาสำรวจบ้านของเธอคร่าวๆ คนตัวโตในบ้านของเธอสำรวจบ้านที่ค่อนข้างโล่งของเธอเพราะก่อนหน้านี้เธอขายของมีค่าไปหมด จึงมีแค่รูปของครอบครัววางอยู่กับอะไรกระจุกกระจิกเท่านั้น มีแค่นี้ละค่ะ หนุ่มตัวโตยิ้มกริ่มเมื่อเห็นกระเพราหมูสับไข่ดาวดูน่ารับประทาน กินแล้ว คุณก็คุยธุระของคุณมาแล้วก็รีบๆกลับไปเลยนะคะ เธอบอกด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา แม้จะไม่เคยลืมรสชาติจูบอันเร่าร้อนของเขา แต่เธอพยายามไม่นึกถึง ให้มันรู้สึกขัดกับความโกรธเคือง ที่เธอได้รับจากเขา ก่อนที่เธอจะก้มหน้าก้มตากินข้าวของเธอ โดยไม่สนใจเขาอีกจนข้าวหมดจาน เพลิงมองท่าทางการกินของเธออย่างพอใจ แม้เขาจะทำให้เธอจนมุมแต่ดูเหมือนเธอจะใจเย็นมากกว่าที่เขาคิดเอาไว้มาก เขาก้มลงรับประทานอาหารตรงหน้า รสชาติจัดจ้านไม่ทำให้เขาผิดหวัง แม้มันจะเผ็ดร้อนแต่สำหรับเขาที่เคยชินกับอาหารไทยจึงไม่คิดติติง แอบคิดในใจว่าหากทุกๆวันมีเธอทำอาหารให้เขากิน คอยเดินไปรอบๆบ้าน ดูแลเขาอย่างใกล้ชิด เขาคงมีความสุข แต่เอ๊ะ ชายหนุ่มรูปงามยิ้มมุมปากอย่างไม่อยากจะเชื่อ ก่อนที่เขาจะนิ่วหน้า อะไรกันวะ แต่ไหนแต่ไรมาเขาไม่เคยคิดจะมีครอบครัว แต่นี่อะไรกัน ความคิดไร้สาระนี่มาจากไหน มันเป็นความรู้สึกอิ่มเอมที่เกิดขึ้น และมันขัดแย้งกับสิ่งที่เขาเคยชิน อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเมื่อมื้ออาหารจานง่ายๆจบลง เขาก็กอดอกมองหญิงสาว ที่เป็นแม่ศรีเรือนอย่างพอใจ ขณะที่หวานใจเก็บจานชามล้างอย่างเรียบร้อย เธอก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับเขา รีบพูดธุระของคุณมา แล้วก็ออกไปจากบ้านของฉันได้แล้ว เธอบอกเสียงห้วน ใบหน้าไม่รับแขก นั่นแปลว่า เขาจะทำได้เพียงแค่พูดอย่างเดียวใช่ไหม ไม่มีทางซะละ เขายิ้มอย่างเทพบุตรเจ้าเล่ห์ เพราะเขาจะทำทุกอย่างให้เธอยอมรับข้อเสนอของเขาให้ได้ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม จบแล้วนะคะ เพลิงรักอสูรตอนที่3เนาะ ก็ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็เที่ยงวันที่11เนาะ ตาขออภัยนะคะ คือที่เวลามันไม่ตรงอ่ะ มันไม่ได้ลงตอนเที่ยงอ่ะ ขอสารภาพเลย ตาตั้งเวลาผิด <laughs> แล้วตาก็หลับ <laughs> ตากราบขอโทษ ตาตั้งเวลาผิดเนาะ คือตาน่ะดันไปตั้งวันที่11ค่ะ ตาไม่ตั้งวันที่10เนาะ คลิปมันก็เลยไม่ได้ออกมาเผยแพร่นะคะ ตากราบขอโทษนะคะทุกคน ทุกคนก็เลยได้ฟังตอนเย็นเลยเนาะ <laughs> เลยคลิปที่2ก็เลยได้ฟังตอน2ทุ่มแทนเนาะ แล้วก็คลิปนี้พอดีตานั่งเขียนอยู่นะคะ ก็จะได้ฟังตอนเที่ยง แล้วก็ มันคงเป็นอารมณ์ง่วงๆอะค่ะ มันธุระมันเยอะนะ อย่างที่บอกตา ช่วยพี่คนหนึ่ง คือถ้าเกิดว่ามีใครสนใจนะ ก็เข้าไปดูคลิปพี่เขาได้คนที่รักหมารักแมวนะคะ ชื่อช่องพี่เขาชื่อ Cat Hero เนาะ Cat Hero ภาษาอังกฤษนะคะ ตัวใหญ่เนาะ ก็นั่นแหละค่ะ พี่เขาก็กำลังช่วยหมาน้องหมาเขาพอดีมันเป็นมะเร็งเนาะ เขาก็นั่งทำแมสอยู่นะคะ ก็ เมื่อกี้ตาก็ยังคุยกับเขาอยู่ว่าเห็นเขานั่งทำแมสอยู่ เขาก็ไม่ได้ขอโดเนทอย่างเดียวเนาะ พอดีพี่เขาทำช่องแล้วตาก็พอจะช่วยได้ก็เลยช่วยนะ ให้น้องอีกคนหนึ่งช่วย ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ช่วยคนได้บุญเด้อ ไม่ต้องเสียเงินสักบาท แต่ตาก็ว่าจะช่วยเขาสักเล็กน้อยอะไรเงี้ย เพราะว่า อย่างที่รู้นะคะ สัตว์ป่วยมันก็ต้องใช้เงินเนาะ ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ cat ที่แปลว่าแมวนะคะ cat แล้วก็ฮีโร่ที่แปลว่าฮีโร่นั่นแหละ พระเอกนั่นแหละ ประมาณนั้น ถ้าอยากช่วยก็ช่วยได้ อ่ะ มาฝากคลิปของตาดีกว่าเนอะ ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยเหลือเรื่องรายได้ของตา ตาก็ยังมีหนี้เนาะ เพียงแต่ว่าหนี้ของตาก็ ไม่ได้เร่งร้อน เพียงแต่ว่าตาก็ ขอความอนุเคราะห์กับทุกคนนะคะ มันก็เหมือน คนเราทำงานแล้วก็อยากมี อะไรนะ เงินเดือน เนาะ ก็ฝากทุกคนขอให้จ่ายเงินเดือนให้ตาด้วย ใครที่ถามว่ามีกี่ตอนนะคะ เพราะว่าตามีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาทุกวันเนาะ มีกี่ตอนตายังตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าตายังเขียนไม่จบนะ แล้วมันก็เพิ่งเริ่มต้นเองนะคะ สำหรับเรื่องนี้เนาะ ตาเขียนโดยการใช้ปากกากับกระดาษเนาะ ถ้า เพื่อนๆคนไหนไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ตาก็เลยไม่เก่งพิมพ์ค่ะ มันก็เลยอาจจะมีบ้างที่ตาอ่านผิดอ่านถูกนะคะ ตาก็ต้องกราบขอโทษด้วยจริงๆนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist ในช่องของตาเลยเนาะ playlist อยู่ในช่องของตา ช่องของตาอยู่ไหน อยู่ใต้สัญลักษณ์ไลน์ค่ะ วงกลมสีเหลืองเนาะ เข้าไปแล้วก็กด playlist มันจะรันให้คุณตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบ เรื่องนิยายที่คุณชอบมาค่ะ สำหรับคนที่ไม่เคยรู้เลยเนาะ <coughs> นิยายของตาเป็นนิยายที่ฟังฟรีนะคะ ตาไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไร เพียงแต่ขอร้องให้ช่วยดูสิ่งที่น่าสนใจให้ YouTube นะคะ ก็คือดูโฆษณาให้ YouTube นั่นเองเนาะ แล้ว YouTube ก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์นั้นมาให้ตานะคะ ก็ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ แล้วก็อยากคุยอะไรกับตาก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ตาก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกข้อความเนาะ แล้วก็จะกดหัวใจให้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง รับชม พูดจนจะจบอยู่แล้วก็ยังผิด ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่เนาะ รักนะคะ ดูแลสุขภาพของทุกคนด้วย บุญรักษา สวัสดีค่ะ